สบายดีครับ อยู่กับบ่าวโยวิถีอิสานเนาะพี่น้อง เช้านี้ก็ เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ ตุลาคมเนาะพี่น้อง บ่าวโยก็อยู่อยู่ที่ ป่าโนนวังอ่างนะครับโนนบ้านวังอ่างอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้อง บ่าวโยเช้านี้ก็มาขุดมันครับ บ่ได้มาหาเห็ดเด้อพี่น้องมาขุดมันครับผม มากับพ่อกับแม่กับปู่กับย่าเนาะพี่น้อง ก่อนจะไปชมคลิป ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโยวิถีอิสานเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้อง ไปชมคลิปกันเลยครับพี่น้องไปครับผม
สร้างเขามาเรียนเลี้ยงเรียนซื้อ เขาเขามายางป่าสิ
นี่ครับขุดมันนกครับ หัวใหญ่บ่
ขาดจ่อย
โอ้หัวงามอยู่ นี่ครับหัวมัน มันนกครับ มาใกล้กวดสองร้อยกว่าโลครับพี่น้องมาขุดมัน จากศรีสะเกษ นี่ครับหัวมัน ไว้ค่อยๆเดี๋ยวมันสิหักเพิ่นสิดา นี่ครับ หัวมันนกพี่น้องขุดไปกินเด้อบ่ได้ขุดไปขายดอกครับ ขุดมวนๆไว้ซื่อๆดอก ครับตอนนี้บ่าวโยอยู่ที่โนนบ้านวังอ่างครับ
เอามาเบิ่ง
อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้อง
เสียงเสียง
มาขุดมันครับ กับ แม่กับพ่อกับย่ากับปู่ อ้ายเอื้อยพี่นางมาเมิดครับ แต่เพิ่นแยกกันไปครับ มื้อนี้บ่าวโยมาขุดมันได้มื้อนี้ หยุดงานมื้อหนึ่ง เฮ็ดโลกรถบ่ทันแล้วอยู่
มันสั่นได้ค่ะนี่สั่นเด้
มันหยัง
มันนก
มันนก
แต่ว่าคนขุดน่ะมันสั่น
สั่นเฮ็ดหยังอะ เห็นกล้องแล้วตื่นบ่
<laughs> อันละน้อยย่าน เห็นหัวมันใหญ่ได้สั่น
นี่พี่น้องครับ หญ้าเพิ่น
บ่
อันนั้น ได้มีแต่หัวงามๆครับ ไปเห็นขี่ช้างที่พี่น้องมาหันเลยสีตื่นๆอยู่นะครับ ปลากับปลาใหญ่เนาะ หญ้าเพิ่นไปเห็นขี่ช้างผมก็เห็นคือกันล่ะครับ แต่ก็สีตื่นๆอยู่
กล้วยคือสิบ่
อืมบ่แม่นขี่ควายดอกขี่ช้างคักๆ เห็นแล้วบ่ เดี๋ยวพี่น้องถ้าลุ้นเบิ่งหัวมันครับ นี่หญ้าว่าหัวใหญ่แฮง
นี่ล่ะหัวมันใหญ่จังเลย
งัดเลย เห็นเห็นหัวมันยังครับเห็นขาวๆนั่นบ่ นั่นนะครับเอาละงัดอ้าวอิหยังวะ
บ่
ขาดเสยครับ อุ้ยอย่าพี่น้องเอ้ย งามคักเด้อ
เอามาเลย
นี่
คนก็
นี่นะครับ ขั้นต่อกันมันก็สิ
ไปพุ่นข้างหลัง
ประมาณนี้เนาะ
ข้างหลัง
นี่ครับใส่กระตา ขุดไปไว้กินหลายๆมือครับพี่น้อง
แม่ผมไว้ผมไว้
ขุดแล้วก็ต้องถมน้ำเนาะครับ นี่ครับต้องถมไว้น้ำ ก็สิเป็นพันธุ์ ขุดใหม่อีกปีหน้าเนาะพี่น้อง ปีหนึ่งสิมีเทื่อหนึ่งครับ หนานี่มันหนามันเนาะพี่น้องออกพรรษา ไปเบิ่งปูเบิ่งขุดทางพุ่น นี่ครับขึ้นมาแล้ว ใส หัวงามเลยครับ
บ่ผ่านบ่ผ่าน
นี่เติบอยู่ครับพี่น้องนี่ เอาเก็บออกมา นี่นะครับบรรยากาศยามเช้าๆ ขุดมันนกหรือว่ามันเทียนเนาะพี่น้อง ศรีสะเกษบ้านผมแถวบ้านผมอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเอิ้นมันนกครับแต่ว่าส่วนมากคนเพิ่นสิเอิ้นมันเทียนครับ กินแล้วก็มีประโยชน์อยู่นะครับพี่น้องสมัยเด็กกี้ก็ พ่อแม่รุ่นปู่รุ่นย่ามันก็ขุดมันนี่แหละครับกิน
สร้างเขา
กินแทนเขาเนาะพี่น้องมื้อใดบ่มีข้าวกินบ่มีกับข้าวกินก็ได้มันนี่แหละครับ แต่สมัยผมบ่ทัน
เกิด
เกิดนะครับเพิ่นบอกให้ฟังเนาะปู่ย่า ผู้เพิ่นเกิดก่อน
ทำหยังอู้มันไปขุดอยู่ไส
นี่นะครับเบิ่งวิธีการขุดนะครับ
เอาคือจังหัวจำก็ก็
เอาคือ คือหัวหน่อยนะพี่น้อง ซ้ำกันเลยครับพี่น้อง ซ้ำกับหัวมันนี่ล่ะ พี่น้องอย่าคิดเป็นอื่นนะครับ นี่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง มันเทียนหรือว่ามันนกนะครับ
เห็นแล้วครับ
โอ้หัวงามอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ไป ไปเรื่อยๆครับ ปลากับโบหกหรอกครับปลานี่ แต่เที่ยวก่อนก่อนสิออกพรรษาผมก็มาหาเห็ดปลานี่แหละครับ โน่นบ้านว่างอ่างนะพี่น้องอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับ บ่าวโย มาบ่ได้มาหาเห็ดได้พี่น้องมื้อนี้มาขุดมันเนาะครับ พาปู่พาย่าพาพ่อพาแม่ เพิ่นอยากขุดมันครับก็เลย พาเพิ่นมาเนาะครับ ถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวโยวิถีอิสานและทีมงานได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวโย ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกับบ่าวโยวิถีอิสานและทีมงานใหม่เด้อครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม